สูงก็ไม่เป็น ม้วนต่
ต้อง ร้อยสามสิบด้วยวะ
ำร้อยสามสิบนะเธอปกติพี่ม้วนสองร้อย สองร้อยยี่สิบ ที่เจนนี่เปิดให้ดู secret คือเจน่าอันนี้เรื่องจริงค่ะทุกคน
เฮ้ย
เกิดมาไม่เคยเจอใครที่แบบเป็นเอกลักษณ์เท่าเขาอีกแล้ว
บ้าไปแล้ว
จริงๆนะ
คือว่าเราแปลกเหรอ
ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ไม่ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ
นี่ค่ะมา get ready with Jay กันนะคะ
<laughs> ไม่เห็นมีตัวให้เลือกเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเราจะแกะเลยแล้วกัน
get ready ตอนหกโมงเย็นงงมากนะ ไปไหนมาเนี่ยทำไมแต่งตัวขนาดนี้ล่ะ
ไปกินข้าวมา
ที่ไหน
ไม่บอก
เฮ้ย
กินแถวบ้านเนี่ยแหละ จะให้ไปไหนได้ล่ะแหม
แต่รอนผมสวยนะเนี่ยวันเนี้ย
แน่นอนมันคลายหมดแล้ว
เฮ้ยนี่มิติใหม่ปะกำลังแต่งตัวให้ผู้ชมดูอะ
จริงอ๋อนี่ไงนี่ไง birthday gift อ๋อมันเหมือนกันมันแค่มีหลายสี
Hello from Hi from France ฮะ
Hi
ลิ้นพันกันไปหมดละ Hi from France
Hi Interfans I'm doing an unbox my Sonny Angels collection and Jay's doing her makeup right now. อยากได้ตัวสีม่วงดีกว่า
ที่นี่รู้ป่ะช่วงแบบช่วงเนี้ยจะไม่แบบจะไม่ได้แต่งตัวเลยอะแบบไม่ค่อยแต่งตัว
เหมือนกัน
แบบ แต่ว่าพอมองในกระจกตัวเองใช่ไหมก็รู้สึกว่า
สวยอยู่แล้วต้องแต่งทำไม
ไม่คือแต่งแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบมีชีวิตชีวาใช่ปะ
อ๋ออ่ะฮะ
แต่ว่าพอแบบพอไม่ได้แต่งก็รู้สึกว่าแบบ
แบบ
โอ้ทำไมวันนี้แบบมันเคยสวยกว่านี้อะ
เอ้า ไม่หน้าสดเธอก็สวยพี่เห็นมาแล้ว
นี่ไงหน้าสด
ก็ใช่ไง สวยไง
ที่ใส่ฟิลเตอร์นิดหน่อย
สวยแล้วสวยเสมอ
มันต้องมีบ้างนะคะทุกคน ใครบอกว่า พี่น้ำพี่น้ำ
ฮะอ๋อพี่น้ำน้ำสวัสดีค่ะ
พี่น้ำ พี่น้ำเรียกเจเหรอ
ยังไม่เคยอยู่กินข้าวฝีมือพี่น้ำเลย
เอ้าเปิดได้ไหมคะ เดี๋ยวจะเปิดให้แป๊บนึง
พี่จินนี่อยู่ เอส เจ ซี รุ่นไหน หนึ่งร้อยค่ะโบเหลือง
อะไร
คน
อ๋อ
คนที่ตัวสีม่วงกับสีเหลืองอยู่ข้างๆกันด้วยนะ
ไม่ไม่ไปข้างนอกเหรอ อ๋อ
เราสีเหลืองของ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เจน มาแกะดูว่าเราได้คืออะไร
เพื่อนไปค่ะ
พี่น้ำมาทักทายคนในไลฟ์เร็ว
พี่น้ำสวัสดีค่ะ
สนุกมากอ่ะ เออทักทาย
พี่น้ำสวัสดีค่ะ
ค่ะน้องน่ารักมากเนาะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้กินข้าวฝีมือพี่น้ำ
เชื่อเหรอ เชื่อ
แล้วพี่เคยมาบ้านไง
เลย
อ๋อน้องหมาบ้านอ๋ออยู่ที่พระรามสองใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม น้องบอกกันไม่ใช่
ใช่ ทำไมมาบอกเขาไม่ได้ว่าบ้านเราอยู่ไหน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
โอเค
อ๋อไลฟ์สดเหรอ
ใช่ไลฟ์สด
อ๋อ พี่ตาก็ไม่รู้เลยพี่ตาแค่ว่าพี่เฉยๆแบบนี้อ้าว
เออ
หนูมาบ่อยหนูมาบ่อยแต่ว่า
<laughs> โอ้น่ารักมากเนาะ
อืม
สวยมากน้องนี่
อืม
โอ้ยพี่น้
เจ๊
อะไรนะยังไม่จบยังไม่จบ
สวยมากเลยน้อง
ำขอบคุณค่ะ
น่ารักด้วยสวยด้วยนะน้องก็
ตอนนี้มีคนดู
ข้างๆคนข้างๆพี่สวยกว่าอีก
ตอนนี้มีคนดูหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนนะ
อ๋อ
พี่น้ำเคยไลฟ์สดไหม
พี่นาคิดว่าเมื่อกี้ก็พี่นาไม่ได้ดูเลยพี่นาคิดอันนี้ไลฟ์สดก็พี่นาไม่รู้เลยแบบนี้ ใช่ สวัสดีค่ะพี่นาไปก่อนนะน้องบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ำห้าสิบเอ็ดกิโลเพื่อเธอ พี่น้ำเฉลยหมดแล้ว
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันคนรู้เรื่องย่อไม่ผิด
อะไรพิกัดมันกว้างพิกัดมันกว้าง เรามา
พี่น้ำเป็นใครอะคะพี่น้ำเป็น เออ พี่น้ำเป็น
ด้วยด้วย
ของตัวเอง
ไม่ชอบสีนี้อ่ะ แต่ว่าก็น่ารักดีนะเนี่ย
ตลกเหรอ เราเมื่อเช้าอะ พี่เจนนี่รู้ปะ
อือหือ
ห้องนอนเจอะ คือข้างๆเตียงอะ ฝั่งฝั่งที่จะนอนอะ
อืม มันเหงา มันโล่ง
ไม่ <laughs> มันไม่เหงาไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันแต่คือไอ้เหงาก็เหงาอยู่แต่คือ
อืม
วันนี้จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใช่ปะแล้ว เจ๊ก็เลยลองเลื่อนผ้าปูที่นอนออก
เจออะไร
จะเจอแมงมุมตัวใหญ่มาก
พี่กำลังจะนึกว่าแบบเจอเงิน เจอเงินเศษเงิน
โอ้ยแล้วจะนอนกับน้องมากี่วันแล้วอะ
มันตายหรือยัง
พี่น้ำจับออกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อมันคือเหตุผลที่ทำไมวันนี้พี่น้ำอยู่ข้างบน
ไม่พี่น้ำพี่น้ำกำลังตามหากุญแจรถกุญแจรถหายในบ้านนี่แหละแต่ว่าหาไม่เจอ แล้วทีนี้เจ๊บอกว่าพี่น้ำจับมันออกไปเลย
อืม
เจ๊บอกพี่น้ำจับมันออกไปเลยแบบ เจ๊ก็กลัวเนาะเจ๊ก็บอกว่าพี่น้ำถ้าเกิดจับออกไม่ได้อะก็อาจจะต้องให้น้องขีดเข้าใจไหม แบบทำอะไรก็ได้เพราะว่าแมงมุมมันมันมันแบบ มันกระโดดไปไหนง่ายไงเข้าใจปะ
อืม
น้ำบอกว่าโอ้พี่น้ำไหว้ผ่านะคะ พี่น้ำไม่ฆ่าสัตว์
ทำเสียงเหมือนพี่น้ำเลย
แบบโอ้
เจน่านอนกับคุณชาลอตฮะ คุณชาลอตคือใคร
หา
คุณชาลอตคือใคร
แอนจะบอกว่าพี่น้ำจับให้หน่อยได้ไหม
อืม
พี่น้ำบอกโอ้พี่น้ำจับได้อยู่แล้ว พี่น้ำเป็นสไปเดอร์แมนกูให้เลยสไปเดอร์แมน
พี่น้ำ
พี่น้ำจะมาถ่ายคลิปไว้
ฮะอิงฟ้าชาลอตเฮ้ยเจน่าไปนอนกับชาลอตตอนไหน
หอ
มีคนบอกว่าเจน่านอนกับคุณชาลอตอิงฟ้าชาลอต
ไม่ใช่นะคะ
หอ
นอนคนเดียวค่ะ
อุ้ยมีรุ่นน้องที่โรงเรียนด้วย หนูโบเหลืองห่างกับพี่จินนี่สองฮะ โอ้สิบสองปี
อะไร
พี่ครับ
ตลกอะตลกที่ไหน
เออ พี่น้ำน่ารักอ๋อชาลอตคือแมงแมงมุมเพื่อนรัก
หอ มันคือ
ชาลอต
อะไรอ่ะจะไม่เห็นเคยได้ยินเลย
ชาลอตตัวละครในแมงมุมเพื่อนรัก คุณแมงมุมเพื่อนรักชื่อชาลอตอ๋อโอเค ทุกคนไม่ชอบไม่ชอบสีนี้ ไม่สีมันเหมือนมิ้นท์เลยอะแล้วพี่ก็ไม่ชอบกินมิ้นท์เจก็รู้ สีก็น่ารักดีนะ
เออใช่ปะจะต้องชวนพี่น้ำทำคอนเทนต์ล่ะ
พี่น้ำดังแล้ว แกะให้หมดเลยวันนี้
แต่พี่น้ำทันทุกแบบทุกข่าวเลยนะ วัน
จริงเหรอ
อาทิตย์ที่แล้วมั้งช่วงที่แบบ ใครได้ดูข่าวแบบเจ๊หงบ้างคะ คือ แกก็น่าจะแบบเล่น ติ๊กต็อก อะไรเงี้ยก็น่าจะเห็นใช่ไหม แล้วแกก็มาบอกเจว่าน้องเจ น้องเจซื้อหวยไหมคะ เจก็
ทำไม
หนึ่งแมทแหละเจก็งงหนึ่งแมท แล้วแกก็บอกว่า
อือฮึ
เนี่ยเดี๋ยวพี่น้ำจะบอกเบอร์จะบอกเลข สรุปบอกไม่ แบบไปเอาหวยมาจาก ที่เขาเหมือนแบบเขาตีกันจากแบบเจ๊หง
หรอ
เอองงมาก
เฮ้ยแต่มีแต่มีวันที่แบบว่าเราโปรโมทแล้วบอกว่า on ยี่สิบกันยาช่องวันสามสิบเอ็ดอะ
อือหือ
แล้วแฟนคลับฟังว่าอะไรเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดอะ แล้วพี่เขาเอาไปซื้อหวยแล้วถูกนะ เออ ขอ TikTok พี่น้ำหน่อยค่ะโอ้ยทำไมมัน
แต่ไม่มี TikTok ค่ะ ต้องรอ
จินนี่นี่เขิน story ที่เจลงมาก story อะไรอ่ะ วันนี้เจไม่ได้ลงไม่ใช่หรอ
เอ้ยวันนี้จะไม่ได้ลงนะ
story อะไรอะคะวันนี้น้องไม่ได้ลงนะ สมัยเรียนพี่สาวหนูรู้จัก <laughs> จริงเหรอ
เนี่ยลองถามดูลูก
อ๋อขับรถไปส่งบ้าน อ๋อพี่ถูกเก้าสิบเอ็ดเรียกเจ้าแม่น้องจินนี่
ๆจริงเหรอ
ใช่
พี่นี่บอกหวยถูกเหรอ
ใช่แต่ว่าเราบอกเราบอกแค่ว่ายี่สิบกันยาช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วพี่เขาดันไปจำเป็นเก้าเอ็ดแล้วพี่เขาก็เลยเลือกเก้าเอ็ดแล้วถูกรางวัล รางวัลใหญ่ด้วย รางวัลใหญ่เลยกี่บาทบอกเขาไปล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ เราขอสีม่วงไม่ก็สีเหลืองเถอะครั้งนี้เราจะได้เอาไปแปะรถเพิ่ม เฮ้ย
อะไร
มันเป็นไปได้ไงอ่ะพี่ได้สีเดียวกันสองตัว แต่แต่มันก็น่ารักดี แต่มันก็น่ารักดีทุกคน double เขียวเหนียวซับ so unlucky หยิบกล่องติดกันมาเหรอใช่ค่ะ เขียวมีอีกแล้วให้พี่ได้พี่เอาไหมอ่ะเดี๋ยวข้างหน้าหนูเอาไปให้